รถมือสอง แทน หนุ่มฟรีแลนซ์วัย 20 ปลายๆ กำลังมองหารถยนต์มือสองราคาถูกสักคัน เพื่อใช้เดินทางไปทำงานและไปหาลูกค้า เขาเจอประกาศขายรถเก๋งสีดำรุ่นเก่าคันหนึ่ง ในสภาพดีเยี่ยม ราคาถูกอย่างไม่น่าเชื่อ เจ้าของรถบอกว่าอยากขายด่วนเพราะจะย้ายไปต่างประเทศ แทนรู้สึกว่านี่คือโอกาสทอง จึงรีบไปดูรถทันที รถคันนั้นดูสมบูรณ์แบบทั้งภายนอกและภายในสะอาดสะอ้าน ราวกับเพิ่งออกมาจากโชว์รูม มีเพียงกลิ่นอับจางๆที่ติดอยู่ในรถ แต่แทนก็ไม่ได้ใส่ใจมากนัก เขาตัดสินใจซื้อรถคันนั้นทันทีด้วยเงินสดที่เก็บหอมรอมริบมา หลังจากได้รถมา แทนก็รู้สึกดีใจมาก เขาใช้รถคันนี้ทุกวันเพื่อเดินทางไปทำงานและไปทำธุระต่างๆ แต่ไม่นานเรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น วันแรกขณะที่แทนกำลังขับรถกลับคอนโดในยามค่ำคืน จู่ๆวิทยุในรถก็เปิดเอง และเล่นเพลงไทยเก่าๆที่แทนไม่เคยได้ยินมาก่อน เพลงนั้นมีทำนองเศร้าสร้อยและเสียงผู้หญิงร้องไห้แผ่วๆแทรกมาเป็นระยะ แทนปิดวิทยุ แต่ไม่นานมันก็เปิดขึ้นมาอีกครั้ง และเล่นเพลงเดิมซ้ำไปซ้ำมา คืนต่อมา แทนรู้สึกเหมือนมีใครบางคนนั่งอยู่ที่เบาะหลัง เขาเหลือบมองผ่านกระจกมองหลัง แต่ก็ไม่เห็นใคร มีเพียงความมืดมิด เขาพยายามปลอบใจตัวเองว่าคงคิดไปเอง แต่เขาก็ยังคงรู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆที่รดต้นคอ เหตุการณ์เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แทนจะเห็นเงาตะคุ่มๆของผู้หญิงผมยาว สะท้อนในกระจกมองหลังอยู่บ่อยครั้ง แต่เมื่อเขาหันกลับไปมอง เงาก็หายไป แทนเริ่มนอนไม่หลับ เขารู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองเขาตลอดเวลา แม้กระทั่งตอนที่เขาไม่ได้อยู่ในรถ เขามักจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาจากมุมมืดในห้อง หรือได้กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงจางๆลอยมา เขาเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับรถคันนี้ พบว่ารถคันนี้เป็นของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่ามินตรา ที่เคยถูกฆาตกรรมเสียชีวิตภายในรถคันนี้เมื่อหลายปีก่อน คดีนี้ไม่สามารถจับคนร้ายได้ และกลายเป็นคดีที่ค้างคาอยู่ ตำนานเล่าว่า วิญญาณของมินตรายังคงวนเวียนอยู่ในรถ รอคอยความยุติธรรม แทนรู้สึกขนลุก เขาอยากจะขายรถคันนี้ทิ้งทันที แต่เขาก็ไม่มีเงินทุนสำรองมากพอที่จะซื้อรถคันใหม่ และด้วยความเชื่อว่า วิญญาณของมินตราคงแค่อยากให้คนรับรู้เรื่องราวของเธอ แทนจึงตัดสินใจที่จะช่วยสืบหาความจริงเกี่ยวกับคดีของเธอ เขาเริ่มไปหาข้อมูลจากตำรวจที่ทำคดี และได้พบกับสารวัตรชัยวัฒน์ผู้ที่รับผิดชอบคดีของมินตรา สารวัตรชัยวัฒน์สีหน้าเคร่งเครียด แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้แปลกใจมากนัก เขาบอกว่าเคยมีคนก่อนหน้านี้ที่ซื้อรถคันนี้ไป แล้วเจอเรื่องประหลาดเช่นกัน จนต้องรีบขายทิ้ง คุณเชื่อเรื่องวิญญาณไหมครับ สารวัตรชัยวัฒน์ถามขึ้นอย่างช้าๆ บางที เธออาจจะต้องการความช่วยเหลือจากคุณจริงๆ ก็ได้ แทนตัดสินใจที่จะลองคุยกับวิญญาณมินตรา เขาจุดธูปในรถ ขอให้เธอช่วยบอกเบาะแสเกี่ยวกับคนร้าย วิทยุในรถเปิดขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นเพลงที่เศร้าสร้อยกว่าเดิมมาก และมีเสียงร้องไห้ดังขึ้นอย่างชัดเจน แทนเริ่มสังเกตเห็นว่า ทุกครั้งที่เขาตั้งใจจะไปหาเบาะแสที่เกี่ยวข้องกับคดี วิทยุจะเล่นเพลงนี้ และเสียงผู้หญิงในเพลงจะร้องไห้หนักขึ้น แต่ถ้าเขาถอดใจหรือพยายามจะเลิกล้ม มันจะเล่นเพลงอื่นที่สดใสกว่าเดิม จนกระทั่งคืนหนึ่ง ในขณะที่แทนกำลังขับรถกลับบ้าน หลังจากไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแฟนเก่าของมินตรา จู่ๆวิทยุก็เล่นเพลงเดิมอีกครั้ง เสียงร้องไห้ดังขึ้นจนแทบขาดใจ แสงไฟในรถกระพริบติดๆดับๆ ต้นมองไปที่กระจกมองหลัง และเห็นเงาของมินตรานั่งอยู่เบาะหลัง ใบหน้าของเธอดูโศกเศร้าอย่างแสนสาหัส เธอยกมือขึ้นชี้ไปที่กระจกหน้ารถ แทนมองไปตามที่เธอชี้ และเห็นรถยนต์คันหนึ่งขับสวนทางมา รถคันนั้นเป็นรุ่นและสีเดียวกับรถที่มินตราเคยใช้ เมื่อรถขับผ่านไป เขาก็เห็นเงาของผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างคนขับ เงาของผู้ชายคนนั้นดูคุ้นตาอย่างประหลาด แทนรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่า เขาจำเงาของผู้ชายคนนั้นได้ดี เขาคือสารวัตรชัยวัฒน์ แทนรีบขับรถตามรถคันนั้นไปอย่างรวดเร็ว เขากดโทรศัพท์หาตำรวจ และเล่าเรื่องที่เห็นทั้งหมด เมื่อรถคันนั้นถูกสกัดจับ สารวัตรชัยวัฒน์ก็ถูกควบคุมตัวไว้ สิ่งที่ทำให้ทุกคนตกใจคือ ภายในรถของสารวัตรชัยวัฒน์มีหลักฐานสำคัญที่เชื่อมโยงเขากับการตายของมินตรา ไม่ว่าจะเป็นอาวุธที่ใช้สังหาร หรือแม้กระทั่งทรัพย์สินบางส่วนของมินตราที่หายไป ในที่สุด คดีของมินตราก็ได้ถูกคลี่คลาย สารวัตรชัยวัฒน์ยอมรับสารภาพว่า เขากับมินตรามีความสัมพันธ์กัน และเกิดการทะเลาะวิวาทกันในรถ จนเขาพลั้งมือฆ่าเธอ เขาพยายามอำพรางคดีและปล่อยข่าวลือเรื่องผีในรถ เพื่อไม่ให้ใครเข้ามายุ่งเกี่ยวกับรถคันนั้น หลังจากคดีคลี่คลาย วิทยุในรถของแทนก็ไม่เคยเปิดเองอีกต่อไป เพลงเศร้าสร้อยและเสียงร้องไห้ก็หายไป มีเพียงกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกมะลิลอยอยู่ในรถเป็นครั้งคราว ราวกับเป็นการขอบคุณจากวิญญาณของมินตรา ที่ในที่สุดก็ได้พบกับความสงบ แทนตัดสินใจไม่ขายรถคันนี้ เขาเก็บมันไว้ และทุกครั้งที่เขานั่งอยู่ในรถ เขาก็จะสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นบางอย่าง และรู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว ผีสาวในรถคันนั้นไม่ได้มาเพื่อหลอกหลอน แต่มาเพื่อทวงความยุติธรรม และในที่สุด เธอก็ได้รับมันแล้ว